วันนี้นะครับ รู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับ ที่จะได้มาหัดขับรถคันใหญ่คันนี้นะครับ ก็ครั้งแรกก็รู้สึกแบบวูบวาบยังไงไม่รู้นะอธิบายไม่ถูกนะฮะปกติพ่อจะขับนะครับ แต่ว่าครั้งนี้ผมจะขับเองนะผมเรามาดูเลยนะครับ ว่าฝีมือผมมันจะเป็นยังไงนะ
แน่ใจค่ะ
แน่ใจครับ
แม่ไม่ไปด้วยนะ
<laughs> เดี๋ยวเรามาสตาร์ทกันเลยนะครับผม โอ้ยเริ่มแล้วครับ ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
จะไปกับใครคะเนี่ย
<laughs> อย่าให้พ่อมานั่งคุมฮะ
<laughs>
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุ้มครองลูกให้ขับรถปลอดภัยด้วยนะครับ สาธุต้องไหว้ก่อนขับด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับผม เดี๋ยวเราจะเริ่มใส่เกียร์นะครับ เราต้องเหยียบเบรกแล้วเราใส่เกียร์นะครับ
ใส่ตัวดีเดินหน้า
ชึบโอเค
ค่อยๆปล่อยเบรกนะ
เอาเลยครับ โอ้รถเริ่มขยับแล้วครับผม
แชมป์ตีหัดเบาๆตีโค้งเนี่ยรอบๆอ่ะ
อ๋อกลมเนี่ยเหรอ
โค้งในโค้งทางหญ้าเห็นป่ะ
เฮ้ย <laughs> ตื่นเต้นนะครับ
อย่างนี้ขับจริงนะ เป็นไงพี่แชมป์
อุ้ย ตื่นเต้นนะผม
ขวาตื่นเต้นมองไว้ดิ แตะเบรกแตะเบรกเลี้ยงไว้
แต่เบรกแต่เบรก
ตีโค้งไว้วงกลม
อารมณ์มันเหมือนกับรถบัมฮะที่เราเล่นงานวัดกันนะผมแต่นี่เป็นของจริงเลยนะผมได้ขับรถใหญ่จริงเลยนะครับ ไปครับต่อครับ
ให้แตะคันเร่งให้อ่ะเลยแล้วแตะเบรกแตะเบรกเลี้ยงเบรกไป เราจะให้ขับแค่ตรงนี้ก่อนนะ
นี่เหรอ
ให้คล่องก่อน
อ๋อโอเค
อาทิตย์หนึ่งเราจะไปปล่อยลุยถนนใหญ่เลย
โอ้โห เอาแค่นี้ให้รอดก่อน
นู่นขวา ตีโค้งตีโค้งกว้าง อย่าให้มันโดนเลน ให้มันตีให้ได้
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นนะผม
อันนี้เราขับเป็นวงกลมเหรอคะ
ใช่ครับ
ให้ขับเป็นวงกลมก่อนโดนัทก่อน ไม่ต้องดิฟนะ
โอ้โห ขอหยุดก่อนขอหายใจก่อนตื่นเต้นมากตอนนี้ โอเค ไป
ป่าไม่เอาแล้วนะ
ป่าไม่เอาครับผมนี่ฮะพุ่งมาเลยเนี่ย
ไม่ต้องไปถางหญ้าให้เขา
แล้ว
ยากไหมพี่แชมป์
ฮะไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะ
อย่าตกใจอย่างเดียวขับรถ
อ่าฮะ
เรามีสมาธิตลอดเวลาในการขับ
จะไปไหน
ลุยเต็มกำลัง
กำแพงเอานะ เป็นไงคะพี่แชมป์ ยากไหม
เบรกก่อนอึ๊บ <laughs> ตื่นเต้นนะผม
ถูกเหยียบเบรกหนึบเลย เกียร์ออโต้เป็นไงคะมีอะไรบ้างมีเบรกกับคันเร่งแค่นั้นใช่ไหม
ใช่ครับผม
มีสองอย่าง
ใช่ฮะเอาแค่นี้ไปก่อนแล้วกันเอาให้รอดก่อน
<laughs> ใครขับรถเป็นมั่ง คอมเมนต์บอกหน่อยนะ
ครับ
อันนี้พี่แชมป์เพิ่งหัดเป็นครั้งแรกเลยนะ มาลองดูนะคะ เขาตัวโตพอที่จะเหยียบถึงแล้วไง
เริ่มมึนหัวแล้วตอนนี้วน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 
ตอนนี้ตากล้องเมารถแล้ววนวนไปวงกลมโดนัทอยู่เนี่ย
พ่อถ้าเกิดว่าอยากจะลองกระจายไปตรงนู้นน่ะ
กระจายแล้วเราจะขี่
ฮะกระจายดงกล้วย
<laughs> ดงกล้วย
ถอยหลังเป็นป่ะ
ถอยหลังถอยหลัง
ปักไปข้างหน้าก่อน
อ่ะฮะ
ปักไปนู่นก่อนเลี้ยวขวาก่อนเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาจึ๊บ
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ขวา
จึ๊บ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 อ่ะขวาแตะเบรก
แตะเบรก
อันนี้อะไรคะจะถอยหลังเหรอ
แต่ถอยหลังให้เข้าซองตรงดูกระจกนี่ เห็นไหม
กระจกมาตรงนั้นตรงนี้โอเค
ถอยหลังนี่ต้องใช้เกียร์อะไรคะ
เหยียบเบรกแล้วก็
เดี๋ยวไม่ต้องแตะคันเร่งนะเดี๋ยวมันจะไปไหลๆเอา ค่อยเดี๋ยวว่าแตะแล้วมันจะตกใจ
ชึบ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  แป๊บนึงนะ
ไม่ถอยดูเอา
ดูป่าข้างหลังด้วยนะ
แตะเบรกดูถ้ามันจะเลยป่าหัดถอย
อ่ะฮะ
เลี้ยวซ้ายเยอะๆหักซ้ายคืนซ้ายคืนซ้าย คืนซ้ายไม่เข้าป่าเห็นป่ะ
มองกระจกหลังด้วยนะเป็นไหมคะกระจกเยอะมากขับรถนี่
คืนซ้ายแล้วก็
ยากนะใครว่าง่าย
วู้
ใช้ประสาทสัมผัสเยอะ
เดี๋ยวชึบชึ
แตะ
นะคะ
บชึบ
คืนขวา คืนขวา
จึ๊บจึ๊บจึ๊บแล้ว
อย่าหมุนสุดดิลูกค่อยๆเลียคันเร่งไปด้วยรถมันอยู่เฉยๆไง
ได้เหรอ อ๋อ
คันเร่ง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 
นี่แล้วก็ อันนี้
จะ
เอาอีกเหรอเอาอีกเหรอ
คันเร่งกันไหนงง
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
พอ
เฮ้ย
รถมันไปทางนี้แล้วเราต้องหักคืนอย่างนี้แล้วค่อยเลียคันเร่ง หักขึ้นไปลงไปดูก่อนดิว่ามันทำไมไม่ตรง
ได้ ตื่นเต้น
ตอนนี้รถเอียงใช่ไหม
เราลองไปดูดิทำไมมันถึงไม่ตรง
แล้วนึงนะ ลายไหน
เราจะเข้าซองนี่ให้มันตรงเราต้องหักพวงมาลัยไปทางไหน
พี่แชมป์ลงไปดูแล้วนะ ตอนนี้รถมันเอียงไปทางซ้ายอยู่ อะไร
โอเคโอเค
เราต้องคิดดูว่าเราพวงมาลัยไปทางไหนมันถึงจะ ไปทางลายนั้น
ใจสั่นนะตอนนี้
คิดออกยัง
แตะเบรกอย่าลืม
ตื่นเต้นมากทุกคนตอนนี้คือเริ่มเย็นแล้วนะก็จะมืดๆหน่อย ผมรู้สึกแบบว่ายังไม่อยากกลับบ้านเลยนะอยากขับอย่างนี้ทั้งคืนเลยอะ
พอแล้ว
ทั้งคืนยังได้อะสนุกมากอะ
ทำการบ้านก่อน
กลางคืนจะเห็นไหม ขี้เห่อะ
<laughs>
ไปไหนอะ
โอเค ใครขับรถเป็นบ้างนะครับก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมหรือมีเทคนิคสอนผมก็ได้นะ ก็สนุกมากเลยครับตื่นเต้นนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากหัดขับรถนะครับอย่าแอบเอาไปขับเล่นนะครับผมต้องมีผู้ใหญ่คอยดูแลด้วยนะครับ ครับผมวันนี้ก็ตื่นเต้นมากเลยนะครับได้มาหัดขับรถนะผมใจผมแบบเต้นแบบตุบตับตุบตับนะครับแต่ว่าต้องเก็บอาการไว้นะครับผมต้องมีสมาธินะฮะเวลาขับรถนะครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนดีกว่ายังตื่นเต้นไม่หายเลยนะฮะตอนนี้และก็ดูนู่นสิครับพ่อไปเคลียร์ที่ให้อยู่นะฮะ เหยียบต้นหญ้านะครับผม
ทำอะไรคะ <laughs> ถางหญ้าให้เขาใช่ไหม
<laughs> ใช่ฮะ
<laughs>
พ่อเราเป็นคนดี
ถางหญ้าให้เขา
ครับผม
งานสาธารณะ <laughs> โอเควันนี้ไปก่อนดีกว่านะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
ใช่ฮะ ครับผม ครับ
เฮ้ยเข้าป่าวเนี่ย
เอา
โอ้เอาไปแล้วนู่นไปช่วยถางแล้ว
ไป เดี๋ยวเราจะไปเดินตามกัน
เอาจริงดิ พี่แชมป์
พ่อสู้สู้โอ้โหสู้สู้
พี่แชมป์ติงต๋องอะทุกคนดูดิ เลอะเทอะที่หนึ่งอะเอ้ยทำอะไรอะ ทำทางเหรอ นี่คือทำทางให้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
สำหรับการขับเลข8ใช่ไหม
อะฮะ
สีรถแม่
โอ้โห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 
สีข้างตายตาย เล่นอะไรเนี่ยเอาดิ